สวัสดีครับพี่น้องชาววัว สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ผมจะมาพูดคุยเรื่องศักยภาพทางด้านการตลาดของ เนื้อโคซากเย็นนะครับ เนื้อโคซากเย็นก็คือ เนื้อโคที่จะมีการบ่มซากนะครับ เป็นเวลาประมาณ 2 สัปดาห์นะครับ ก่อนที่จะชำแหละเป็นเนื้อเพื่อนำมาบริโภคหรือจัดจำหน่ายนะครับ ซึ่ง การทำเนื้อซากเย็นนั้นนะครับ จะต้องใช้โคสายพันธุ์ยุโรปนะครับ หรือไม่ก็โคสายพันธุ์ญี่ปุ่นอย่างไทชิมะนะครับ คุณลักษณะที่โดดเด่นของเนื้อซากเย็นที่เป็นที่ต้องการนะครับ ก็คืออันดับที่1นะครับ เรื่องของไขมันแทรกนะครับ ยิ่งมีไขมันแทรกจำนวนมากนะครับ คุณภาพยิ่งดียิ่งเป็นที่ต้องการนะครับ ราคาก็ยิ่งสูงนะครับ คุณลักษณะที่2ก็คือ เนื้อนุ่มนะครับ เนื้อจะต้องมีความนุ่มไม่เหนียวนะครับ อันนี้เป็นคุณลักษณะหลักเลยนะครับ ข้อที่3คือไขมันขาวนะครับ ไม่ใช่ไขมันเหลืองนะครับ ไขมันแทรกจะต้องเป็นสีขาวครับ ข้อที่4เนื้อจะออกสีชมพูสดครับ จะไม่ใช่แดงเข้มเหมือนเนื้อซากอุ่นหรือเนื้อเขียงนะครับ ปัจจุบันนี้ ประเทศไทยมีการนำเข้า เนื้อนะครับนำเข้าเนื้อวัวเนี่ย มากกว่า 50,000 ตันต่อปีนะครับ นี่เป็นสถิติของปี 2566 นะครับ มูลค่าการนำเข้านะครับ เกือบ 8,000 ล้านบาทต่อปีนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นยอดเงินที่สูงมากนะครับ ในขณะที่กำลังการผลิตเนื้อวัวซากเย็นที่มีคุณภาพสูงในบ้านเรานะครับ อยู่ที่ประมาณ 10,000 กว่าตันเท่านั้นเองนะครับ จะเห็นได้ว่า เรายังต้องพึ่งพาการนำเข้าเนื้อวัวประเภทนี้อีกมากนะครับ ผมได้เข้าไปพูดคุย ดูงานนะครับ ศึกษาหาความรู้จาก เกษตรกรที่เขาขุนวัวไขมันแทรกนะครับ ส่งให้สหกรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนองสูงหรือแม็กบีฟนะครับ ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าปัจจุบันนี้นะครับ ความต้องการเนื้อมีสูงมากนะครับเกษตรกรไม่สามารถ ขุนให้พอตามจำนวนความต้องการนะครับ ในทางเดียวกันนะครับ สหกรณ์เองก็เนื่องจาก มีเงินทุนที่จำกัดนะครับ ก็ไม่สามารถขยายกำลังการผลิตให้ทันต่อความต้องการนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เลยเป็นช่องว่างที่ต้องนำเข้าวัวเป็นจำนวนมากเข้ามานะครับ ไม่เพียงเท่านี้นะครับ แนวโน้มในการนำเข้าเนื้อซากเย็นจากต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศออสเตรเลียนะครับ ยิ่งมีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ อย่างล่าสุดเนี่ยที่ผมได้ยินข่าวมาก็คือ ทาง ห้างสะดวกซื้อเจ้าใหญ่นะครับเขาก็ออกประกาศว่าจะมีการวางจำหน่ายเนื้อออสเตรเลียในร้านของเขานะครับ แล้วก็ มีร้านขายเนื้อชื่อดังนะครับซึ่งเจ้าของเป็นอดีตนักร้องดังนะครับเขาก็ประกาศเปิดตัวเนื้อแองกัสออสเตรเลียนะครับจะนำเข้ามาจัดจำหน่ายในบ้านเรา จากข้อมูลที่กล่าวไปข้างต้นนะครับ จะเห็นได้ว่าศักยภาพของเนื้อซากเย็นนั้นมันเปิดกว้างมากครับโอกาสทางด้านการตลาดเปิดกว้างมากนะครับเพียงแต่ว่าการที่เราจะทำเนื้อตรงนี้ให้ได้มีคุณภาพนั้นมันเป็นเรื่องที่ ต้องใช้ความพยายามนะครับแล้วก็ต้องลงทุนพอสมควรเลยนะครับ เรื่องโอกาสทางด้านการตลาดที่มันเปิดกว้าง ก็เป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่ทำให้ผมมั่นใจและ ตั้งใจจะ ผลิตเนื้อซากเย็นเพื่อขายนะครับผมแต่ว่าผมก็มีเหตุผลหนึ่งนะครับที่สำคัญไม่แพ้กันที่ทำให้ผมตั้งใจทำตรงนี้นะครับ เหตุผลที่ว่าก็คือผมตั้งใจที่ผลิตเนื้อดีๆที่มีรสชาติที่อร่อยนะครับมีคุณค่าทางสารอาหารที่ดีนะครับเพื่อเป็น รางวัลเพื่อให้กำลังใจเพื่อปลอบใจนะครับและก็เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับ เพื่อนๆของผมนะครับ ผมทำงานอยู่ในอุตสาหกรรมการผลิตนะครับ ตั้งแต่เรียนจบมาปัจจุบันก็ 20 กว่าปีแล้วนะครับ ผมมีเพื่อนมีฝูงมีรุ่นพี่มีรุ่นน้องนะครับที่ทำงานอยู่ในอุตสาหกรรมนี้นะครับ นับพันชีวิตนะครับ แล้วก็ผมก็ยังได้เห็นเพื่อนผู้ใช้แรงงานที่ทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นในออฟฟิศหรือในโรงงานนะครับ ต่างก็ทำงานด้วยความยากลำบากนะครับ หลายคนเป็นเดอะแบกของครอบครัวนะครับ ซึ่งความกดดันตรงนี้มันใหญ่หลวงมากนะครับ หลังจากที่ทำงาน 10 ปี 20 ปีนะครับทุกคนต่างเหน็ดเหนื่อยนะครับทุกคนต้องการกำลังใจนะครับ และผมก็ตั้งใจว่าจะ ผลิตเนื้อดีๆตั้งใจผลิตเนื้อดีๆที่มีความอร่อยที่มีรสชาติที่ดีมีคุณค่าทางสารอาหารมีความปลอดภัยนะครับ เพื่อเป็นรางวัลนะครับให้กับเพื่อนผมเหล่านี้นะครับที่ตั้งใจทำงานหาเงิน support ครอบครัวนะครับให้เขาได้มีกำลังใจให้เขาได้มีเรี่ยวแรงนะครับเนื้อวัวของผมจะเป็นรางวัลของเขานะครับ ทำให้เขาได้มีกำลังใจมีแรงบันดาลใจในการที่จะสู้ชีวิตต่อไปนะครับ เหตุผลสุดท้ายที่ผมตั้งใจที่จะ เลี้ยงวัวเพื่อผลิตเนื้อซากเย็นที่มีคุณภาพนะครับ เพราะว่า ผมเป็นคนที่รักสัตว์นะครับ ผมเชื่อว่าทุกชีวิตแม้ว่าจะเป็นสัตว์ แม้ว่าเขาจะเป็น อาหารตามวัฏจักรของห่วงโซ่อาหารนะครับ แต่เขาก็ สมควรที่จะได้รับ ความเคารพในฐานะที่เป็นสิ่งมีชีวิตสิ่งหนึ่งบนโลกใบนี้นะครับ ในเมื่อท้ายที่สุดแล้วเขาจะต้องเป็นอาหาร เขาจะต้องถูกพรากชีวิตเพื่อมาใช้เป็นอาหารให้เรานะครับ ผมก็อยากจะสร้างมูลค่า สร้างคุณค่าให้กับชีวิตของเขาเหล่านั้นนะครับ ผมอยากให้หนึ่งชีวิตที่จะสิ้นสุดลงเนี่ย มันมีความหมายมีประโยชน์นะครับ มีคุณค่า นะครับ เป็นที่พูดถึงเป็นที่จดจำของชีวิตอื่นๆที่เหลืออยู่นะครับ คนไทยเราเชื่อกันว่า อาหารนั้นเป็นสิ่งที่มีบุญคุณนะครับ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ผมจะแสดงออกนะครับ ถึงความนับถือนะครับ ถึงความตั้งใจนะครับ ที่จะทำให้ อาหารของผมเนื้อวัวของผม เป็นมีคุณค่าและก็มีคนนับถือนะครับ เวลาเราเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานนี่นะครับ อาหารดีๆอร่อยๆสักมื้อนี่นะครับ มันก็จะช่วยสร้างขวัญและกำลังใจให้กับเราได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เราจะเห็นว่า ทุกครั้งที่เงินเดือนออกนะครับ เราก็จะนัดกันไปสังสรรค์กับเพื่อนๆนะครับ นั่นก็เพราะว่าอาหารนั้น ช่วยได้มากเลยทีเดียวนะครับ ที่จะทำให้เราได้มีเรี่ยวมีแรงหายเหนื่อยนะครับ แล้วก็สู้ต่อไปนะครับ ผมตั้งใจทำฟาร์มนี้นะครับ ไม่ใช่เพราะว่าต้องการเงินเป็นที่ตั้งนะครับ แน่นอนครับว่า รายได้นั้นมันเป็นเรื่องที่สำคัญ แต่ผมก็หวังเพียงแค่ว่า เพียงพอต่อความ จำเป็นของชีวิตเท่านั้นนะครับ แต่ความตั้งใจสูงสุดของผมก็คือส่งเสริมคุณค่าการทำงานหนักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของผมเอง และก็ของลูกค้าที่จะมาทานเนื้อของผมในอนาคตนะครับ และรวมถึงการส่งเสริมคุณค่าของชีวิตวัวหนึ่งชีวิตนะครับ ที่ท้ายที่สุดแล้วเขาก็จะต้องทำหน้าที่โดยการเป็นอาหารของเรานะครับ และผมเชื่อว่านี่จะเป็นการส่งเสริมคุณค่าสูงสุดของชีวิตนะครับ สวัสดีครับ